เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่ เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณ2แล้วส่งฝามาลุ้นโชคคุณก็จะมีโอกาสแบบนี้แบบนี้ บาวแดง10 บาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาวแดง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2เอาล่ะก่อนที่จะไปหาผู้โชคดีกับรางวัลมอไซค์ลาย limited edition อยากถามสองสาวเอาจริงถ้ามีพรวิเศษหนึ่งข้อคุณจะขออะไรครับ
สำหรับดิฉันเนี่ยนะคะขอให้โลกสงบสุขไม่มีสงครามและที่สำคัญรักเด็กมากๆค่ะ ไปไหนคะ
ไปสวมมงไปสวมมงไป อ่ะคุณล่ะ
ดิฉันเหรอ จะขอ ให้มีแค่ใครคนหนึ่ง ที่จะไม่ทำให้ช้ำ
อ่ะ
และไม่ทำให้เราเศร้าใจ
ไปนี่ก็ไปอีกคน
ไปไหนอ่ะ
ไปหา
ไปหาร้านคาราโอเกะแล้วร้องเพลงนึงไป อินไม่เข้าเรื่องอินผิดเวลาตลอดเวลาเอาดีๆ
ทำไมอ่ะ
อย่าโลกสวยอย่าสร้างภาพคุณสองคนถ้ามีพรหนึ่งข้อจะขออะไร
รู้แล้ว
อะไร
รู้ยัง
อะไร
รู้หรือยังถ้ายังไม่รู้ดูจอ
ไหน
รู้แล้วน้องไม่ตองรู้แล้ว รู้แล้ว
รู้หรือยังรู้แล้วรู้แล้ว
ขอให้รวย
โอ้โหชัดเต็มสองรูหูดีนะรอเรือชัด เอาใครก็อยากรวย
แน่นอน
ใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
ก็นี่ไงสิ่งสำคัญของเราที่มาโปรโมทกันในวันนี้รถมอไซค์เนี่ยก็สามารถเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสำหรับผู้ที่โชคดีที่ได้ไปและที่สำคัญเขาแจกรางวัลใหญ่กับทองคำมูลค่า1 ล้านบาทด้วยนะครับเรียกได้ว่าเรื่อยๆๆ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 ทองล้าน
แต่ก่อนที่จะไปลุ้นทองล้านวันนี้เราลุ้นมอเตอร์ไซค์กันก่อนดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปแล้วก็ไปทบทวนกติกาเขียนบีบส่งกันก่อนเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง8 ธันวาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 น.
โอ้โหมีเป็นล้านฝาใครจะเป็นผู้โชคดีโกยเลย
โกยเลยค่ะสูงๆเลยค่ะ
ว้าว
โอ้โห อีกสูงอีก
ตักตักตักลึกๆเอาลึกๆตักเอง
มาเอง
โอ้โห
มาลุ้นได้หรือยังได้หรือยังได้ยังยังค่ะยังค่ะยังไม่ได้อีกนิดเดียวยังไม่ได้
ได้แล้วและผู้โชคดีได้แก่ คุณหยัดอ้นเบ้าจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
โชคจริงๆนะคนที่ได้รับรางวัลกันไปนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนก็มีสิทธิ์ลุ้นได้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ทองล้านจากคาราบาวแดงเช่นกันก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างเครื่องดื่มคาราบาวแดงและคันโซคูณ2ด้วยที่ตั้งใจมอบรางวัลแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ต่อยอดสร้างอาชีพนี้นะคะ
บอกเลยว่าบาวแดงเขายืนราคา10 บาทเพื่ออยากจะช่วยคนไทยได้ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้เพียงแค่คุณส่งมาร่วมสนุกกับเรานั่นเอง
เอาละมอบ รางวัลกันไปแล้วเนาะ
จ้า
ก่อนจะไปดูความสนุกกับตลอดข่าวอยากจะทิ้งทวนฝากกันไว้สักหนึ่งกลุ่ม
อะไรอะ
<laughs> ทะเลน่ะยังมีคลื่นแต่ก็ไม่สดชื่นเท่ามีผมหรอก
โอ้โหมีคลื่นจริง
ๆแถวนี้มีคลื่นทะเลเหรอ
คลื่นไส้
<laughs> เรียนขึ้นเหียนวิงเวียนตอนนี้
ไปดูตลอดข่าวดีกว่าค่ะ
ขับรถหนีดีกว่า